หน้าร้านเลยนะคะท่วมหมดแล้ว น้ำท่วมหมดแล้วนะคะตอนนี้ ที่เกิดอะไร ป้าอ๋อน้ำมากจัง ต้อง มากอยู่นะ น้ำท่วมหมดแล้วนะคะตอนนี้ น้ำท่วมหมดแล้วนะคะ ปาก ทางเข้าร้านนะคะ ไป ลอยกระทงค่ะลอยกระทง ท่วมค่ะทางโสสะท่วมน้ำจะหัวเขาเลย แต่วันนี้ท่วมมากว่าทุกวันนะ
ว่ามันเสียแล้ว ไม่เสียไม่ร่วมหัวหรอ
เดี๋ยวว่าเขาอยู่นี่
ใจไปก็ลบ
ฮะ
ใจไปทำงานแล้ว
ใส่เอาเขาตั้งไปมันเหมือนใส่บ้าอ๋อน้ำเละเล่น อ๋อ หลานเติมสวยข้าวแล้วนะคะหลานเติมสวยพี่แนน มาหลานพี่แนนก่อนสักแป๊บ น้องพลอยน้ำเยอะมากสามสิบห้าคนดูพี่การน้ำเข้าร้านพี่แนนหน้าเซฟแล้วนะ ลอยกระทงหน้าร้านค่ะวันนี้ ลอยกระทงหน้าร้านค่ะวันนี้ ในโรงงานยังไม่ท่วมที่แมมฟังทางนู้นนี่รถตายเลย ใช่ค่ะหน้าสีตังค่ะ น้ำเข้าลานย่างน้ำอยู่หน้าลานที่การ แต่ว่าลานที่แน่นั้นท่วมแล้วเข้าลานแล้ว เร็วมากแป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมง เหนื่อยกันตอนนี้เดิน
เอาใช้ไม่ได้จะบอกว่ามันได้
อืม
ต้องไม่